น่าจะเป็นแม่ขะจานนะฮะ เวียงป่าเป้า นี่ครับก็แม่ขะจานนะฮะ มาเช็คดูฮะเนี่ยครับก็กำลังเข้าตลาดแม่ขะจาน แม่ขะจานแม่เจดีย์นะครับมีโรงเรียนเนี่ยแม่เจดีย์วิทยาคม เมื่อก่อนเคยมา แถวนี้ครับ รู้จักกับอาจารย์ ไอทีที่นี่ครับที่ แม่เจดีย์เนี่ย ตอนหลังรู้สึกจะขึ้นเป็นผอ.หรืออะไรสักอย่างเนี่ยจำไม่ได้ละ แม่ขะจานนะครับ ก็เป็นชุมชนที่ใหญ่พอสมควรนะแล้วก็ยาวไปตามถนน เดี๋ยวนี้มีการขายของขายอะไรเพิ่มขึ้นนะฮะมีร้านใบชาเพิ่มขึ้นมา หลายอย่างครับแล้วก็แถวนี้รู้สึกจะมี นี่ครับจิ้นส้มนะจะเป็นแหล่งที่ขาย จิ้นส้มนะฮะ อร่อยอร่อยหลายเจ้านะครับใครที่ ผ่านมาตรงนี้ขับรถมาเองลองแวะซื้อนะครับที่ก็มีจิ้นส้มอันนี้ก็ที่จอดรถนะ มีรถบัสเชียงรายแม่ขะจานด้วย ตลาดเฮียชาญแม่ขะจาน ก็ถือเป็นจุดพักรถนะครับ หาข้าวทานก็ได้นะ ธนาคารออมสิน เราไปกันต่อครับ ผมไม่รู้รถนี้เขาจะแวะหรือเปล่าโอ้โหนี่มีร้านอะไร วัดหนองบัวครับไม่รู้จะแวะหรือเปล่านะครับอาจจะไม่แวะนะ น้องปิ่นหมูกระทะหมูกระทะ139มาทางเหนือลองกินหมูกระทะนะครับคุ้มค่ากว่าที่คิดนะฮะ โรงแรมเรือนไทย ขายแตงโมปลีกส่ง อันนี้เป็นแยกไปทางพะเยานะครับนี่ครับจะขึ้นไปทางพะเยา ไปเส้นเนี่ย หรือว่าพอขึ้นไปหน่อยแล้วก็เลี้ยวตัดลงทาง แจ้ซ้อนแจ้ห่มก็ได้นะลำปาง นี่ข้ามเมื่อกี้ตรงไปข้ามเขาก็จะไปที่พะเยา เริ่มพ้นตัวเมืองมาครับแต่เดี๋ยวนี้ชุมชนก็ขยายตัวออกมานะครับมียาวตลอดนะ นี่ครับ เทสโก้โลตัส นู่นนะครับข้ามแนวเขาด้านนู้นนะที่เห็นขอบฟ้าตรงนู้นนะฮะ ก็จะไปทางพะเยาครับเมืองพะเยา ข้ามไปก็จะไปลง จะเป็นหุบเขาอีก หุบเขาหนึ่งซึ่งตรงนั้นเนี่ย ปกติจะเป็นเส้นทางรถที่เขาจะวิ่ง ไปเชียงรายกันนะครับ ก็รถก็จะไปมาเส้นทางเชียงรายพะเยาอะไรเงี้ย ตรงนี้ก็เป็นที่ราบกว้างนะครับเป็นที่ราบ ทุ่งนา เพิ่งลงข้าวกัน โอ้นี่กำลังดำนากันเลยเนี่ย หาดูยากเลยครับเดี๋ยวนี้ดำนาไม่ค่อยดำกันเพราะว่า ใช้แรงงานเยอะนะครับแล้วก็ เดี๋ยวนี้คือเขาดำนาเฉพาะ ในแปลงที่แบบว่า คือเดี๋ยวนี้คือถ้ามันแปลงน้อยเนี่ยเขาก็ใช้วิธีดำนา เพราะยังพอใช้แรงงานคนได้ฮะ แต่ถ้า แรงงานไม่พอก็ต้องไปใช้ นาหวานนาโยนอะไรเงี้ยว่าไป